สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีพระอีกองค์หนึ่งให้เพื่อนๆได้ดูได้รับชมแล้วก็พิจารณาช่วยกันนะครับ เป็น พระสมเด็จปิลันทน์เพื่อนๆ เป็นเนื้อขาวอมเทานะเพื่อนๆ องค์นี้เป็นซุ้มประตู น่าจะเป็นพิมพ์ตื้นองค์เนี้ย แต่เนื้อหาไม่ได้ ออกเทาดำนะเพื่อนๆ เป็นเนื้อขาวเพื่อนๆ ส่วน จะแท้จะเก๊ยังไงเพื่อนๆช่วยผมพิจารณาด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆดู เนี่ยจะมีคราบไข่ขึ้นอย่างนี้เพื่อนๆ อยู่นอกองค์พระแต่ตรงนี้เป็นรอยกระเทาะนะเพราะว่าโดนมือผมอะ ผมเสียดายมากเลย ผมมาเข้ากรอบแล้วผมกดแรงไปหน่อย เนี่ยเพื่อนๆโดนใช้มาเยอะมากเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยไข่เห็นไหมเพื่อนๆไข่นี่จะขึ้นด้านนอก ผุดมาจากในเนื้อแล้วก็คุมเนื้อพระอีกทีนึง เดี๋ยวเอามาส่องกันนะเพื่อนๆนะ พิมพ์ทรงเนี่ยเนื้อหาเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ พระเนี่ยจะเป็นพระกดหน้าเดียวนะเพื่อนนะด้านเดียวนะเห็นไหมมันจะมีรอยอยู่ร่องรอยอยู่เนี่ย ในมวลสารนะเพื่อนๆดู ไม่ค่อยชัดเลย เนี่ยเพื่อนๆดู ใกล้ไปหน่อยนึง เนี่ยเพื่อนๆดูรับดูรับชมกัน เนี่ยทรงพิมพ์เนี่ยใช่หมดเลยนะเพื่อนๆนะแต่เนื้อหาเนี่ยเป็นเนื้อค่อนข้างจะขาว เนี่ยตรงนี้ที่ผมทำกระเทาะออกไปโคตรเสียดายเลย แต่จะมุมนี้จะมีไข่ขึ้นเห็นไหมเพื่อนๆไข่ปิลันเห็นไหมอมเหลืองๆนะ แล้วไม่ใช่ว่า ไอเอากาวอะไรมาหยอดนะเพื่อนๆจะเป็นแบบว่าผุดออกมาจากในเนื้อแล้วจะเป็นฟองๆนะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีไอ จุดต่างๆที่ไว้ให้เราพิจารณาอยู่หลายจุดอยู่นะเพื่อนๆชัดแล้ว เนี่ย พิมพ์อาจจะดูเลือนๆเพราะว่ารู้สึกจะเป็นพิมพ์ตื้นตรงเนี้ย เนี่ย คราบไข่เห็นไหมเพื่อนๆพระองค์นี้โดนใช้มาจนสึกอ่ะ เหลือแต่แก่นเนี่ย คราบไข่เห็นไหมเพื่อนๆมวลสารเต็มไปหมดเลย จุดขาวจุดดำไอ้เหลืองๆนี่เป็นคราบกลุ่นะเพื่อนๆแล้วโดนใช้แล้วก็เลือนไปด้วย สังเกตได้ยังไงหรือเปล่าเพื่อนๆเพราะว่าไข่จะขึ้นอยู่ด้านนอก เนื้อองค์พระจะอยู่ด้านล่าง แต่มันผุดออกมาจากในเนื้อเพื่อนๆถ้าแคะในเนื้อหลุดเลย เห็นไหมนี่อีกจุดหนึ่งเนี่ยจะขึ้นมาเป็นพอกเนี่ยสังเกตได้ง่ายๆเนี่ยเพื่อน พระองค์นี้ก็ ไปเจอก็ขอเช่าซื้อมาก็ไหลเงินอยู่เหมือนกันเพื่อนๆ เป็นบล็อกหน้าเดียวนะเพื่อนๆ เนื้อหาก็จะ เป็นขาวๆเทาๆนะเพื่อนๆแล้วก็จะมี เม็ดขาวเม็ดดำอะไรเงี้ยเม็ดมวลสารต่างๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมไม่ค่อยชัดในกล้องผม เนี่ย เต็มไปหมดเลยเพื่อน แล้วเนี่ยโอ้โห ค่อนข้างจะเนี่ยเพื่อนๆตรงที่กระเทาะออกนะเดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆไม่ชัดเลย โอ้กล้อง ตายเลย ไม่โฟกัสเลยเพื่อนๆกล้องผม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเป็นที่กล้องหรือเปล่าไม่รู้